สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการหนึ่งเจ็ด Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมา อาชมพิท Gufba
เอ่ Gufba junior team ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปชมรถหน่อย
ใช่
มีรถคันไหนบ้างเอาเริ่มจากรถหนูก่อน
นี่
ตอนนี้เราใช้ยางอะไร
ยาง Pirelli
Pirelli ไหน อ่ะเดี๋ยวพาพาไปดูข้างหลังเอาอยู่ด้านหลังนี่เป็น
นี่
Pirelli ตัวไหนเอ่ย
อ่านี่เลย อ่าเลย
อ่าเป็น Pirelli ตัวนี้นะครับ ไหนขอดูหน่อย
จับหัว
อ่ากระหัว ไหนมาทางนี้ ลง อ่า เป็น Pirelli รุ่นนี้นะครับ นี่ Pirelli นี่ก็คือเอ่อมีเปลี่ยนที่สนามด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่
เดี๋ยวไปดูที่บูธ Pirelli ด้วยเนาะโอเคมา
อ่ะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปไหนลองดูที่รถมีอะไรมั่ง
ป่ะ รถก็มี อ่ะ
อ่ะ
มีอันนี้
มีอะไรบ้าง
คิวสตาร์
อ่ากิสตามีตัวนี้ตัวอะไร
เอ่อ
ของอะไร
เอ่อเอเลเซอร์
เอเลเซอร์
แล้วก็อันนี้ก็เอเลเซอร์เหมือนกัน
ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Pirelli รุ่นนี้ใช่ไหมครับ แล้วเกียร์ อันนี้เป็นแบบ shifter ไหมครับไหนดูข้างล่างหน่อยสิ
ใช่ เป็นแบบ shifter
อ่า แบบ shifter
นี่
อ่า เข้าง่ายไหม
ง่ายมากๆนิ่มมาก
นิ่มมากนะปรับได้หลายระดับเนาะ นี่ของเอเลเซอร์ใช่ไหมส่วนโซ่เราใช้ของอะไร
โซ่เราใช้ของนี่
ใช้ของนี่
ดี ไอว
ดี เอดี
อ้อ ดี ดี
ดี ไอ วายเฮ้
ดีเอ
โอเคส่วนโช้คอัพเราใช้
โช้คอัพเราใช้แกสซี่
กัสซี่ โอเคอ่ะปาพาชมคันอื่นด้วย
นี่
อ่ามานี่มานี่มานี่ไหนสัมภาษณ์น้องคนนี้หน่อยนี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ตังๆครับ
อ่าชื่อน้องอะไรครับ
ตังๆครับ
ต่างๆครับการถามหน่อยถามหน่อยเอ่อขี่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่สิบ สิบครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ส่วนสูง
อ่าเมื่อวานเมื่อวานแข่งแข่งได้เท่าไหร่ถามน้องดิ
เมื่อวานแข่งได้ที่เท่าไหร่ ที่ห้า ครับ
อ่าเออแล้ววันนี้สนามสองมั่นใจไหมถามน้องดิมั่นใจเปล่า
มั่นใจไหมมั่นใจครับ
โอเคใช้เบอร์อะไรบอกฝั่งได้บอกตัวด้วยครับแนะนำตัวอะไร
เบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
ชื่อนามสกุลอะไร
เด็กชายวัชรากรวงสมครับ
อ่าโอเคชื่อเล่นน้องสาวเอาไปต่อคันต่อไป
ไป ชื่ออะไรฮะ คิด
อ่าชื่อจริงชื่อชื่อจริงนามสกุล
เสือคิดมีเดช
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดขวบ
สิบเอ็ดขวบใช้รถหมายเลขอะไร
ใช้รถเบอร์ อะไรครับ
ใช้รถหมายเลขอะไร
สามเก้า
เออน้องกันถามเลยน้องกันถามเลยอยากถามถามเลย
เอ่อคิดว่ามั่นใจไหม มั่นใจ
โอเคแล้วใช้ยาง Pirelli เป็นไงมั่งถามเพื่อนดิ
หนึบมาก ยาง Pirelli หนึบมาก
โอเคเลี้ยวง่ายไหม
เลี้ยวง่ายไม่สับ
โอเคอ่ะไปต่อคนต่อไป
อ่า ชื่อ
สวัสดีครับ
เขียนสวัสดีครับชื่อเขียนครับ
อ่าชื่อจริงนามสกุล
ชื่อเขียนมีเดชครับ
น้องกันถามเลยอยากถามอะไร
อ่าใช้รถหมายเลขอะไรฮะ ห้าสิบเก้าครับ
อายุเท่าไหร่ฮะ
สิบเอ็ดขวบ
ส่วนสูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสามสิบห้า
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบห้า
<laughs> โอเคในรถหมายเลขห้าสิบเก้าเอาคนต่อไป
ชื่ออะไรฮะ
เด็ก พอสครับ
ชื่อจริง
ปองพลแง่ภูมิ
ไงผมอ่าแล้วใช้รถหมายเลขอะไรเอ่ย
เจ็ดสองฮะ
เจ็ดสองโอเคเอาพาไปดู พาไปดูรถเล็กหน่อยลูกกำลังจะลงแล้วกำลังจะลงแล้วเร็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 วไปสัมภาษณ์น้องหน่อยสัมภาษณ์น้องหน่อยเอาสัมภาษณ์คนแรกเลย ไปเร็วไปสัมภาษณ์คนแรกเลย เอาเร็ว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 แป๊บนึงแป๊บนึงกันมาแป๊บนึงมาสัมภาษณ์น้องหน่อยสองคนสองคนเร็วน้องจะลงแล้ว
อายุเท่าไหร่ฮะ
เจ็ด
น้องชื่ออะไร
ชื่อว่า
คูณ
คุณ ชื่อจริง
เด็กชายชนกร
ใช้รถหมายเลขอะไร
ใช้รถหมายเลข
สิบเอ็ด
ไม่ไม่ต้องไปจ่อขนาดนั้นมามาคนนี้คนนี้คนนี้คนคนนี้คนหนึ่ง
ชื่ออะไรฮะ
เก้า
ใช้รถหมายเลข
เก้า
เก้าอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
ห้าขวบ
เอ้วันนี้มั่นใจไหม เอ้มีใครเป็นไอดอลไหม มีใคร
มองอะไร
อ่ะอ่ะเร็วไปก็ได้ก็ได้จะจะตอบแล้วแล้ว
ชื่ออะไร
อ่า
อะไรนะ
อ่า
อ่ะต่อเรื่องคนต่อไปชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อันวา
ฮะ ต่อ
ชื่อเจ๊ไปผู
ชื่ออะไร
แทนบุญ
เอออ่ะบอกพี่ๆบอกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปนี่แล้วเดี๋ยวน้องๆจะไปซ้อมแล้วอ่ะบอกพี่
เดี๋ยวน้องๆจะไปซ้อมแล้วครับ
เออฝากเชียร์น้องๆด้วย
อ่ะ
นี่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปดูกันน้องๆซ้อม
ไปดูกัน
อ่าครับนี่ นี่ครับมาดูบรรยากาศนะครับน้องๆจาก Gufba นะครับ Racing School นะครับ นี่ก็เอ่อมาจำนวนหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงทำการฝึกซ้อมนะครับใน ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าใน pit เนี่ยตรงนี้จะมีตั้งแต่ Gufba สี่สิบเก้า ซีซีนะครับ สี่สิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับนี่ครับก็จะเป็นในโซนของ Gufba Racing School พอหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย นี่ ขอบคุณครับ
ถ้าเป็น F เอ้ยถ้าเป็น M ล้อหลังเนี่ยตั้งตั้งตั้งข้างๆนี้เหรอพี่ ตอนนั้นมันขี่มันไอขี่
มินิสี่กัปป้าสปอร์ตมินิสี่เก้าซีซีนะครับ เบอร์แปดธนากรมานะเสน เบอร์เก้าวชิรวิทย์ลุงวรารัตน์ เบอร์สิบสี่จิรกรสุขคุ้ม ครับ เบอร์ยี่สิบแปดเพชรรัตน์แถมยิ้ม พานิชแซ่เฮา แค่สามหกนะ เบอร์หกสิบเก้าอินทัศน์อักษรศรี เบอร์แปดสิบห้าอันวาบุญเทียม
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชึบนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ